Win, à, sao mọi sao mì yêu bạn này Win ơi Thấy <laughs> Nhán lộ nè Hả Nhán nè Một này Win mà không thể nhán nè Mà không hiền nhán nè Sao mọi sao mì yêu bạn này Lông phạt dình trời trời Bà luôn ơi Nó Sao bạn luôn trùng bày sang đấy Win Mà Luôn trùng bày sấy lộ nè Hả พี่พอบอกอาไปดีป้าลุงกันจ่ะเฮ้ยอะไรไปดีด้ยมายังนี่ทำโต่หอตเนาะมายังหุวินมายังฮะวินเนอร์มาอย่างบอกโตนะอืมเผด็นไม่โตาลุงเลยนี่มันจะตอดคนเลยนี่ ปลาลุงไงเนาะแมตโตนี่กินอาน้ำวานของหมักผ้าวปลาลุงไงเนาะตอมดอกตอมดอกผ้าว <Hey. S 1> ผุนบักตูกะแหงนกระลูกอยู่บักตูมันมันมันเอากระดูกเฮ้ยหนวิน,นเนาะประีูแหงนกระลูกเนาะแหงนอเอากระดูกเนาะมาพี่มาพี่เอาพี่มาหนีแม่ชิทามลุงจงได้เอาเขาเลยพังแม่ชิทามวินมาหยังนี่หืม<ง>มาหยังมาจงมาหน้าจงเหรอ มาไม่ย <Merci. S 1> oh ังนาจุงนะบอดีฮะเบอร์ดเบอร์ดบ่ร์ดีใครเอ้อเลยเธออยู่ใครไงก่ยหน้าเพาผืนมาเบอร์ดีเอ้กายหน้าบาลุงไงเนาะเอาสบายดีเด้อพี่น้องไงเนาะสบายดีและสวัสดีป้าลุงเปิดใกันเบิดสุขสุขอนเนาะผืนอย่างก่อนเลยเย็นสมอยอยู่บาลุงไงเนาะ Bài thằng này bớt đi Bài đi tụ nè độ Ừ bài đi Sờ mọi sờ mì à, cô một nào Bên mạc để nó tụ Tuần điều đây này phi nào người Cầm lăng biến mạc À, thế mất mà nói này can à À Hết hàn viết viết chữ rồi đây, là. Đây mình này, đây vẫn chưa mình mình thôi bà đi vinh. Ah, nhảy hai theo Vin vinh nè Nha, hai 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 là hai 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 đi, đi. โอ้ยไงเห็แล้ววว่าคันบูนไม่ได้ห้แล้วว่าแล้วไปห้มิตุก็ได้เป็นหมู่กับอันมาบักโตเอามันการมาพันน้อยไอ้ตู่หมาธรรมสาติเขานีมานี่อืมเฮาได้มาข้าบูนนีน่ะจมอวแปลงได้บดอันนี้วินถามตู้ดูหางไกลหน้าไปใช้ ฮัน่ฮักนันนะไปชื่อเค้กยังหมมาอยู่เออยังหมมาอยู่เลยก่นะนะมงนี่มงนี่มงนี่มงนีตู้ก็ย่นิ้วชื่อเออตู้มันบุกครกกันมตู้ดิเออเออคนมาจะพีคนคร เฮ้ยเด็กตีปูได้หรกอล่ะน่ะเราก่อแล้วบบบนี้วินอุ่นได้แบบนี้เฮือนตู้บบบนี้เราก่อเลยยังสิก่อคือหนีมั่วตู้นี่พ่อว่าแบบนี้เตยคานพ่อเลยบบบนี้ไอ้มันลงเฉยมันเย็นเนาะเออเราอันผักเบียกแล้วทีเออนี่เห็ดมันดูดได้ไหม้บาปนี้บ้านลุงเ่ย กิฟต์กันยังโมนีบเพื่อนดีเลยผมเพื่อนผุดผุดวินเนอร์มันก็จือตัววินเนอร์วินเนอร์ไปสร้างลำนักมงดูวินตัวได้จักโลไปสร้างมึงดูอันนี้ข้าองไปด้วนี่ไปสร้างมึงดูลูกสร้างมึงดูอ่ะซิงไปวฝ่ก็ไปอ้ลูกมึงก็หานิ้วซิงไฝ่กันน้อยหนึ่งเล่นน้อยหนึ่งขีดนึงเอาขึ้นมึงดูนิ้ ขึ้นเบิ so uh, the the ังเลือดขึ้นไม่ขึ้นนานแค่ดูกงั้นปะพอดีชาแปดโลบ่ของมันนี้มันกลายเนาะตัวเนาะสิงกลายเอาของเอ้ไอ้พินเนอร์ไปนี่ฮะพินเนอร์ไปทำไมนาวินอยู่พอดีแล้วก็เบิรงโทรศัพท์เบอร์นาวินพอได้มีหมู่นาวินเนาะขึ้นนี้จอมึ้นนี้นะพอเกิว่าบมดถอดก็ได้ลูกขึ้นเลอด à ta bằng ai oai kìa sịp xì lô 13 lô winner này à, nhảy cái này Sao so, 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 bài đi tu nhá, bài đi tu nhá. Sao bài đi. Ê, bài đi. hết rồi ạ, thử tà cái này, thử tà cái này. Thấy cái nam mai thong cái nam ai đây này. Ở đây, ở

khắp đây tụi ơi. Nhịp má. đây độ. Má. Ừ. má, này. má này. Mà nha, ừ, mà này má cản Ừ, này thôi Mà cản thôi này độ. Ném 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 mà, tụi nhau em coi bao níu này. Xét xét xét. Nhét ná mắt níu ơi To to to. สาระเอื่อยมาเด้อสาระดุงมาเด้อสาซะ้ามึงเด้อดุงมาเด้อว่ากันว่าไ่เด้อเจ้าพาวินเนอร์กับเอวยนิวมากินเค้กวันเกิดไก่หน้าบวินอันเด็กทุยูให้ปลาลุงบังนี่เออจอเอามาเออยามันดอกไปกับเอวยนิวเอาห้องเพลงให้ปลาลุงบังนี่เพลงเด็กทุยูเอ่อช่วยเถอเออห้องเพลงเพลงเอาเลยแม่บ่นี้นางลงนางลงกันนางลงกัน To you. <cười> à lê thu Yu. ướp, ướp, ướp. ướp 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 được khen, ướp được khen, ướp được. 呃, ướp được khen, ướp được. 呃, ướp được bay, được. khe được. ướp được. được. เออมามาเก็บบระแคมาเก็บบะเคมไห้ยมึห้ไม่ตุ้อน้อหาไม่ตุ้ยหนึ่งน้อเอ้ยเดี๋ยวคุณ่ไยเกิดไปรมีนามาูกละน,ละนี่ต้นลถเแม่ตู้ปาลุงเอ้มาไว้วินมานะแม่พี่ดุมาพี่ดุพี่ของกระตามาไวเออดพ่นออกพออกสิเอออาใส่ด้วยเลยเวลแาแหะ อามาหนึ่งจำเตล์บลาลุงเลยเนาะกินแบบผักธรรมศาสตร์ปลอดสารพิษเฮ่ากินผักธรรมศาตรเฮ้ยรดบ่อน่ะรดเพยอ่ารดเพแล้วเฮ้ยแม่เจ้าแล้วมีห้องมดแดงนอำเออ ไปเลยเนาะหอมงามเลยขะลุงมาเนาะงวินเนาะลุงยังไปตลาดอยู่ตลาดอยู่หมากมันก็กินได้เลยพี่น้องเลยเนาะเฮ้ยพวกเราวันนี้มึงหมาไหนกินนี่ก็เห็นมึงหมาอยู่ฮะโมเห็นได้อะบ้าน เลยออกไปยักอันนี่ซื <c oughs> <c oughs> ้อมาหนึ่งชิออกมาหนี่งยักนี่ที่นี่คือว่าแม่งมาดุกบเลยหน่อยแบบนี้อ่าพากันไปเอาอีกกุ๊กหนึ่งปลาลุงเลยมานี้เนาะอ่าหาเอาดอกคงดอกแค่แล้วเนาะกันได้มาอลไรกับไปลุงเลยนี่แต่ได้อยากได้พักหย่าข่ะหุ่นของเรา เรามากักอันนั้นปลาลุงไงเนะาะมักปลูกมกักฟางทั้งเม่ตู้ทั้งปลาจอยเพิ่นก็นมีเลินลายเพิ่นก็นมักปลูกปลาลุงไงเนาะแผ่นพักเป็นยัง,งเรากงเราแคแล้วก็ปลูกไว้ผักปลอดสารพิษปลาลุงไงนาะที่สวนนอคาเราเราอันมือ่อไหร่แมงนิวมาลักมื่อนี้เารายังเนะห็ดคักมรอนี้ปลาลุงไงเนาะให้เอาเพื่องมาปกบานนี่นอา่า แห้งคักบาทนี่เนาะมีเต่หดหน้ามันแห้งโป้งแล้วบาทนี่ทังมีตูเป็นเป็นอันอันนนัเป็นตัดพัดเนาบรตูอะไนี่เออกล้องน,นี่ลายอยู่ตูบเอ้แอ่นี่หมูแดงมาดูงานทั้งหลายเนาะ ต่ว่าตอนเศร้ามันสีมันสีมันสีซื่นเนาะตัวนาะตอนเศร้านางงามทางตู๋นี่มันน้ำเล้งไหนมันมันเหี่ยวไปเลยเนาะแล้วกับมื้อมันกับเศร้ามื้อกับพวกไม่อีกบานไม่อีกมื้อกับโง่ตลอดหากเรากินยี่บ่าตู่จ้ักะมันมีแต่บุบ่ญยากเนาะบัดพิม่าอันนี่บัดบ่มีบัดยาก ช่วยมากินภากกินหนเนาีงแอนผักกาดช้อมลวกย่ำเซลประเด็กมอมอ่ม้ต้นันมอสามเรื่อยใส่ออกแมอแสบบ <laughs> Thật tốt <tổ>. mẹ mày ăn mừng được gặp ghi nát nữa mày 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 tuyệt vời mày ăn mừng mày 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 mày

Gang sẽ lau phần này nữa Ông chú nữa hiêu phần nữa nữa hiêu nữa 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 dạ nữa nữa dạ nữa cả Miếng à mẹ? nữa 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 นี่าคาีสูงปอลงเลยเนาะมันตูให้ขึ้นไปบักงามันบมเนผู้ชายบ่ได้ดอกเอ้ยลูกลูกเห็นบ่อเห็นบ่อเออู้หลังแนวไงเอ้ยมาเต็มเฮียนผู้ขีทีมาเต็มเฮียนเฮลูกโมหนึ่งมหอน่ะแกบมันไม่โนตีนี่เอ้ยนิวแม่ห้วินเยียบเลยนี่ลู เนาะมันเกาลูกมือหนึ่งเก็บมาลูกอะวินเนี่ยวินเนอร์มางามันเกิดเอื่อยกัยังมีคนนนดุนะข้าให้พบุรมาหับเด้อเดเอาหมดคบเฮ้ยมดคบหมดคบหมคบเฮ้นี่เฮ้ยหมดิดกิจารทนถิมจะดนเอเอาบินี่เอาบินี่เออเอาบินี่เดอนเด้อเออไปอาลัเ่เก็บผู้ไปไปไนักบ่ mà mà má kẹp hiểm mà, Ê nặng đều mà mà, à đâu à, để họ phải ào mày á anh này mà nói cái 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 cái, mà mẹ này nè, mà leo mà leo, ôi, lại tem <laughs> มาแล้วก็ลุ้ใไ้ผูไอ้นิ้วกับน้องกันได้อย่างนี้หยิไปกันแม่ลูกเพ้กับม่ตูุก็ลุง้งไงนะเออจะผาบนอนบ่เฮ้ยนะเฮ้ยจะผาบนอนแล้ว

เออเค็กเลยฮะจ๋าลุงนอสียังก็สียังสีผู้อ่ฝ่ากันฝ่าซื้อเค้กหาเกลื่ยเลยปาลุงเหรอะแม่ของลุงมันเืยลุงอยหน่อยลุงสี่อามากมันคำก้อนออซสื้อเค็กไม่เอื่ยก้อนหนึ่งสียมผู้น้องคนบอกเหเอสีมผู้อีกได้โอ้แล้วสิจักยังดีอ้นี่นะ ว่าไีนีว่แม่ด้ลาแล้ม่หาลกเออเลยบาทเซ็ตีบดคักเลยบาทเนี่ผู้พากันไปแม่นนั่นก็ไม่ตู้ไปเอาไนลูกกะตาแล้วไ่ตู้อี่วตู้นะล้แม่นนัพากันแม่นกันเแค่ก็ไม่ตู้กินมากินเต็มที่ไหมไเลาตรงนีเด็กฉเแม่นควง ว่าทอดไข่เส้นมาพักหน้าว่ะลุงโจงบอกว่าเนี่ยน่นแน่ลุงโจงไอของโปรดว่ะใครอันอื่นเอาออกมาได้ป่ะตัวนั่งตัวนี้ป่ะโอ้ยมีอะไรอีกนนี่เว้ยอิ่มได้ดีเว้ยบาดนี้เฮาโอ้ยเนาะอืออึ๊บอึ๊บอ่าอะไรอย่างไรแนวพี่น้องเลย อันน้ำจิ้มอันนั่นจักบอแม่น้ำจิ้มน้ำปลาจักปะนี่น้ำปลาปีอย่างไรน้าไปเอาแน่นั่นน้ำไปตู้อะลูกอืมอืเพิ่นก็ไปเอาเฮี้ยลองเซื่อมมันหักบ่ได้มาน่ะเพิ่นฝากกันขนมมาให้เอ้อเน่นเพิ่นกับเงิน เดี๋วว่าจะแบบบอกมาเซ่อมาเซ่อมาบอกเห้ที่เดี๋ยวบอกอย่เห็นวว่าคุมดูคุเต่ามาบัดคู่ไม่สอเฮาโนวินเอร์เนาะกาเดี่ยมากับอก่ด้สัมานั่นเนกเดีว่าจะเผยอนวินเนาะอ่าสับปะลุงเลยเตรียมเครื่องเตรียมคงซอยป้าก่อนเตรียมได้ก็ม่กินได้ก็เมื่อแล้วบบนี้เอาวินเอเอมาสิูเหิงเอาเ้าไก่เช้าโนวินเนาะ สบายบดงไงเนาะพกพอกันคลิปหน้าเด้อผุ่นไปใช้ด้วยเออเก,โก,โก,โกิบๆเกิผลักให้มาผูไอเดียวคลิปนี้สบายดีประดุงไงสบายดีประดุงกันสบายดีไวจูดมาได้เห็ดเฮ็ดสบายดีนะมี่เจ็ดเห็ด